มา Mega Anime Simulator เอาและล่า map ใหม่และล่าวะท่านผู้ชมครับอยู่กูซินคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อที่สุดในปัตตภีนะฮะอยู่ในเมกาอานิโมะอะไรวะเนี่ย map อนิเมะ <laughs> มีน้องส่งมาบอกพี่แบบนี้เสียตังค์หน้าง่ายแน่นอนโอเคขอแปลก่อนนะครับพอดีกูไม่รู้เลยผสมผสานอนิเมะผู้เล่นระดับพรีเมียมอะไรรวบรวมสัตว์เลี้ยงแล้วก็เข้าไปรับเงินปลดล็อกเกาะใหม่ๆเปิดไข่เพื่อรับฮีโร่เอาชนะบอสเพื่อเครื่องประดับใหม่ๆเกิดใหม่เพื่อรับอัญมณีว่าตาย <laughs> คืออะไรเข้ากลุ่มเพื่อจะได้ auto click เราต้องเข้าอยู่แล้วครับผมนะ <laughs> โอเคไม่รู้เล่นไงแต่อยากเล่นเพราะว่าอะไรนี่มันมีรูปเกียร์5ไงท่านผู้ชมครับใช่แล้วนะฮะซื้อ game pass กันก่อนเลยนะครับไปผู้พัฒนาเพลงคูณ2 gem คูณ2 damage นะฮะถ้ามี damage ก็แปลว่าเกมนี้เราสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้อะหรือว่าไปสู้กับบอสได้ lucky คูณ2 bunny คูณ2 spawn เปิดไข่ได้ทีละ3ฟอง auto click นะฮะบวก1 spawn tier VIP อันนี้ใส่สัตว์เลี้ยงได้3ตัวคูณ2 unit drop คืออะไรไม่รู้คูณ2 EXP จัดไปครับผมนะแป๊บเดียวเราซัด game pass หมดเลยเอ้ยขาดอันเดียวเฮ้ย game pass ซะก่อนน้องนะครับงั้นก็นี่เลยครับผม map อานิโมดีไซน์ map สำหรับคนชอบแต่งตัวเป็นตัวละครคอสเพย์เขามาใน map คุณก็จะโซนต่างมากมายท่านผู้ชมครับเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยตัวละครก็จะปรากฏเลยนะครับสามารถกดปุ่มเขียวนี้นะฮะเลือก warp ตามโซนก็ได้นะครับนะอย่างเช่นอยากชอบวันพีชนะฮะก็กดที่วันพีชนะครับคุณก็เจอตัวละครเต็มไปหมดเลยนะฮะสามารถไปกด E นะครับนี่เลยที่เกียร์5นะตอนนี้เกียร์5จะออกแล้วด้วยกด try on นะทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่านะแบบเอ้ยพี่กูอยากแต่งเป็นเกียร์5แบบนี้แหละไปเล่นแบบอื่นมานะฮะก็กด E ก็ซื้อของได้เลยนะครับของทุกชิ้นที่ซื้อภายในแบบนี้นะสามารถเอาไปเล่นแบบอื่นได้เลยทันทีนะครับนะไม่ต้องเสียเวลานั่งหาของเองไงสามารถ search เป็น character ก็ได้เนี่ยอยากหาอะไรเดียหาโซโลก็พิมพ์โซโลนะฮะหาแชงก็พิมพ์แชงนะครับมีหมดเลยคลิกเข้าไปนะครับ warp ไปหาแชงทันทีนะฮะระบบสะดวกสบายแบบนี้นะครับมีแค่แบบอนิเมะดีไซน์เท่านั้นนะฮะเข้ามาใช้บริการกันได้ลิงก์แบบอยู่ด้านล่าง
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เข้ามาแล้วเขาบอกว่าให้เรา start by click นะคลิกคลิกโอ้พอคลิกแล้วกูจะได้เงินท่านผู้ชมคลิกแล้วได้เงินปีเพลงไม่ได้ปิดเพลงก่อนนะฮะและเราก็สามารถแบกนะฮะคูริลินไปผสมพันธุ์กับเอาบูมาผสมพันธุ์ได้ไหมมันเหมือนแบบผสมพันธุ์ก็ได้อันนี้ไงผสมพันธุ์ก็ได้นะฮะออกมาเป็นคูริลินนะฮะ <laughs> ปวดไถ <laughs> แบบอะไรวะเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้านหน้าของเราก็เป็นโซนอัปเกรดนะครับเราสามารถกดอัปเกรดได้อย่างเงี้ยนะฮะโอเคตัวละครของเราก็จะเปลี่ยนนะฮะเป็น tier แล้วก็เงินเราจะขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถอัปเกรดนะครับพวกการ spawn นะครับให้มัน spawn เยอะขึ้นได้โอ้มาดู shop กันก่อนโอ้มีของหลอกแดกตังโอ้มาก่อนโอ้มาก่อนโอเคอันนี้เราซื้อหมดแล้วนะครับยังเพียงไม่ซื้อมาดู inventory กันเรามีอะไรให้ไหมไม่มีนะครับแล้วก็มีตัวละครระดับโอ้มีตัวละครให้เก็บด้วยสะสมนะครับสามารถ teleport ได้นะฮะ trade ได้ด้วยเฮ้ยเก็บ trade ได้ด้วยอะไร Dragon Island ไหนวะไปดูดิโอเคอ๋อเราสามารถแบบมันตบเขาได้นะฮะเราต้องคลิกใช่ไหมโอ้นี่ไงคลิกตบเขาได้นะผู้ชมแต่เรามี auto click ไงเปิด auto click นะฮะ มาดูที่คลิกฟรีกับคลิกไอ้นี่คลิกฟรีไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่โอเครู้วิธีเล่นแล้วนะครับเราก็ go home เลยเราสามารถแบกตัวละครนะครับมาผสมพันธุ์กันได้ <laughs> นะครับจับมา mix กันได้นะผู้ชมนะแล้วเราก็ซื้อนะครับแล้วตัวละครถัดไปได้นี่แหละครับผมวิธีเล่นของ map นี้แป๊บเดียวก็มีเงิน 2,000 แล้วนะผู้ชมเฮ้ยโหดเกินไปหรือเปล่าครับพี่จับพุทธต่อผสมพันธุ์ด้วยกันนะครับเกิดเป็นนี่เลยไอ้หัวงอกนะฮะ <laughs> แล้วก็ลากไปอีกครับผมลากไปอีกลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยโอเคได้ไปแล้วครับผมแล้วก็ผสมพันธุ์กันเลยครับผมเกิดเป็นนะฮะพิโกโลออกมานะครับ <laughs> แบบเหี้ยแล้วเนี่ยเฮ้ย <laughs> แล้วก็อย่าลืมครับผมนะเราต้องอัปเกรดด้วยอัปเกรดด้วยใช้เงิน 1.5 ล้านในการเราต้องจับปูกับปูนะครับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็นี่มาอยู่ด้วยกันนะครับเกิดเป็นนี่เลยนะฮะพี่ของโกคู map มาเล่นอย่างนี้นี่เองรู้เรื่องเลยนี่รู้เรื่องเลยนะครับเราต้องเอาตัวที่เหมือนกันมาผสมพันธุ์กัน <laughs> กลัวมันแปลกๆแล้วนะฮะโอเคแล้วก็จับนะครับสองตัวนี้เข้าด้วยกันโอเคเกิดเป็นไอหัวโล้นไอ้เงี้ยมีเงิน 20,000 แล้วนะครับไปนะฮะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้อะพี่ map มึงมีแค่นี้เหรอ แค่เนี้ยแล้วเราก็ทำการอัปเกรดอะไรไปเรื่อยๆเนาะโอเคอัปเกรดเวลาอัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่นะฮะตอนนี้เงินเราเริ่มเยอะแล้ว ซื้ออะไรได้บ้างอะไรวะเนี่ยสามารถ drop unit ได้ โอเคครั้งละ 1,000 ตัวโอเคลองแบบ250ตัวดอกขอลอง250ตัวก่อนนะครับ89 Robux นะครับอยากรู้ว่าแบบ <laughs> มันแบบจะตึงขนาดไหนโอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้พี่ใจเย็นโอ้โอ้เงินเด้งรัวๆเลยพี่เงินเด้งรัวๆเลย โอ้รวยแล้วรวยแล้วกูรวยแล้วนะครับตอนนี้เป็นด่านวันพีชแล้ว holy shit นะฮะแป๊บเดียวนะครับนะเสก250 unit ออกมา เฮ้ย นะครับวิธีการค้ามนุษย์ <laughs> What the fuck โอเคตอนนี้เรามีเงินเยอะมากนะผู้ชมครับแบบโคตรมหาเยอะเลยนะแล้วมันก็จะให้เราวิ่งมาตรงนี้ซึ่งวิ่งมาทำอะไรนั้นไม่รู้นะครับอ๋อมาสุ่มไข่นั่นเองโอ้แล้วตรงนี้มีบอสด้วย ไหนดูที่เราตีเข้าหรือยังตอนนี้เราตีครั้งละ ประมาณ 7,000 ไม่น่าเข้าอ่ะสุ่มไข่ตรงนี้นะโอเค นะฮะเปิดครั้งละ3ฟองปังโอ้ อู้ได้1%เลยนะดวงมันดีอยู่นะ หนุ่มเนี่ยใส่เลยโอ้ยังสุ่มได้อีกนะยังสุ่มได้อีกนะครับโอเคอีกสักรอบโชลาปาเปีย ไอหัวโลนคุริลินมีด่านอะไรบ้างเนี่ยนะครับโอ้ย หนุ่มนี่มีดาบด้วยเดี๋ยวเอ้ยโคตรเท่มีด่านลูฟีดนะฮะมีด่านนารูโตะนะครับ Demon Slayer แล้วก็บลีชนะอยู่ๆเขาก็ชวนเราไปทำอะไรบางอย่างนะผู้ชมครับเราก็ต้องไปแล้วฮะจังหวะนี้โอ้สามารถ up rank ได้โอ้ อย่างนี้นี่เองขอบคุณมากครับพี่แต่กูไม่มีเงินน้องกูมีเงินอยู่500,000ไอ้เกมนี้ดีอะเนี่ยมีผู้เล่นมาสอนเราเล่นด้วยไง โคตรดีเลยนี่แหละครับผมสังคมเกมดีๆโอ้มีซอสในตรงนี้อ๋อมีดาบให้ โอ้ 5M <laughs> เรากลับมาหาเงินของเราต่อกันดีกว่าท่านผู้ชมครับนะเราต้องอัพไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องจับตัวละครมาผสมพันธุ์กันเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ถึงเราจะได้ตังค์เยอะโอเคแป๊บเดียวกูมีเงินเป็นล้านแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยโหดเกินพี่ชาย <laughs> แป๊บเดียวมีเงินเป็นแสนเป็นล้านซึ่งเรามาดู shop กันดีกว่าท่านผู้ชมครับเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะอันนี้บวก180 money คูณ25 damage นะโอเคน่าสนใจซื้อเลย399 Robux แถมได้ Smoker มาด้วยไม่ซื้อได้ไงจัดเลยแล้วกัน Equip Base นะฮะโอเคนะครับน่าจะได้ตังค์เร็วขึ้นอ๋อ What the fuck แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวกูมีเงินระดับ billion แล้วนะผู้ชมกูจะเล่นเกมนี้จบแล้วคืออะไรแป๊บเดียวกูเปลี่ยนด่านเป็น Demon Slayer แล้ว <laughs> What the fuck rebirth เลยไหม rebirth กลับมาด่านแรกกันหน่อยละกันอัปเกรดเลยอัปเกรดรัวๆเลยน้องพี่บ้านรวยมากตอนนี้ <laughs> บอกได้คำเดียวว่ารวยจ้าดรวยจ้าดนะฮะบอกได้คำเดียวเลยนะฮะนี่อัปเกรดไปเลยนี่นะครับแป๊บเดียวกูกลับมาด่านนารูตูดแล้วอัพไอ้หมดอัพไอ้หมดอย่าไปกลัวเงินเราเยอะโอเค max แล้วครับผมนะอันนี้นะครับต่อไปโอระดับ10ทีเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราเล่นแบบบ้านรวยอยู่ละไม่เล้าใจพอจัดอันไหนดีนะผู้ชมครับ อันนี้ละกัน drop 5,000 ตัว อยากรู้ว่าแบบ5,000เดี๋ยวคอมกูจะระเบิดไหมอยากรู้แค่นั้นแหละจัดเลย ว้าวมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ วัยรุ่นค้ามนุษย์สุดตึงตอนนี้เรามาด่านนี่แหละครับผมเขาเรียกอะไรนะไมฮีโหลนไมฮีโหลนสุดเท่คุณสุดเท่จริงเท่จริงไอ้มันจะมีตรงนี้บอกอยู่นะผู้ชมครับ skip ได้ไหม skip ได้ลงมาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยพี่เอเงินระดับ QB น้องระดับ QB เขาสู่ด่านโจโจ้โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรอันตราย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไอ้หนุ่มนั่นหายไปไหนแล้วสงสัยคอมระเบิดไปแล้วฮะอัปเกรดไปเลยอัปเกรดไปเลย500 ล้านเท่าไหร่ไม่รู้ไม่สนใจอยู่แล้วไหนดูไข่โจโจ้หน่อยเด้นะครับรอบละเท่าไหร่นะฮะลองสุ่มดูเด้นะครับเปิดออกดู ปุ๊บโอเค ใส่กระเป๋าดูดิ equip ดูนะฮะ95ใช้ได้เดี๋ยวเราไปเอาดงเอาดาบหน่อยละกัน นะฮะ แม่งเล่นแบบบ้านรวยกูละโคตรงงจบโคตรเร็วโอเควันนี้สามารถ rank up ได้นะ ซื้อไปเด้นะครับโอเคโอเคบวก money ได้คูณมา gem คูณอะไรได้นะครับเนี่ย gem กูยังไม่มีเลยเนี่ยซื้อดาบหน่อยเพ่ซื้อดาบหน่อย500 ล้าน 1B 15B 1T 150T เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะท่านผู้ชมเฮ้ย เสียงอะไรใครทำอะไรเสียงอะไรไม่รู้กูฟันไอ้บ่าวนี่ก่อนปามทีเดียวตายอ๋อเหมือนจะมีคนใช้ missile หรือเปล่าท่านผู้ชมครับเรากลับไปดูที่บ้านเราก่อนนะท่านผู้ชมโอ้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  โอ้ที่บ้านกูเป็นด่านอะไรไปแล้วเลย โคตรงง อีโมตัวเหล็กไปหมดแล้วท่านผู้ชมตอนนี้แบบรวยจัดอะบอกได้คำเดียว โคตรรวยและตอนนี้กูถือดาบอะไรอยู่ดาบทองนะท่านผู้ชมงั้นเรา teleport ไปที่ Dragon Island กันดีกว่านะฮะเรามาจัดการในพวกนี้กันก่อนนะครับปางปางไอ้เพ่ขอนะเพ่นะไปบัวเข้าไป <laughs> ตบบทไม่สนลูกใคร สามารถเอา gem มาอัปเกรดได้ตรงนี้ ครั้งละ1 ล้านโอ้ย อัปเกรดไปได้ นะครับ เกือบเต็มไอ้น้องนะฮะต่อไปเราไปเมืองสองกัน Pirate Island มีอะไรมีอูซบ คอกโคดุยทีเดียวแตกนามงนามินะฮะนี่เลยนะครับซันจงซันจิโอมีโพนิกิฟที่นี่ด้วยใครสนใครแคร์ล่ะพี่ฟันตายโหงหมดอ่ะ เรียบร้อยต่อไปครับผมด่านนารูตูดคุงนะฮะแล้วก็ฟันไปเลยแล้วตบไปเลยหวดไปเลยป้างเข้าไป ไอ้ง่ายจังละพี่วิเดียวเองวิเดียวเอง สุดตึงต่อไปด่าน Slayer อุ้ย1 QN อู้ยัง one shot ได้อยู่นะฮะ easy เนซึโก้ปังเข้าไปหาย ต่อไปด่านนี่เลยนะฮะอู้เอ้ยเริ่มแล้วนะครับเริ่มเห็นแบบการฟันแล้วบ้างนะครับ ด่านบลีชด่านบลีชไอ้น้อง ไอ้ด้านหลังนี่มีตัวตึงอยู่นะฮะอู้เริ่มใช้เวลานิดนึงปังนะครับได้ gem มาเยอะๆต่อไปก็ด่าน Hero Island นะไมฮีโร่ไมฮีโร่อู้เริ่มตึงเริ่มตึงเริ่มแบบฟันรัวละแต่ก็ยังไหวอยู่นะยังใช้ได้อยู่ยังเร็วอยู่ยังเร็วอยู่ตรงนี้มีที่อัปเกรดเด้ยเราได้ของ drop ด้วยนะตีพวกนี้นะครับได้พวกแบบของสวมใส่เยอะแล้วกูยังไม่ใส่ด้วยนะฮะ <laughs> คืออะไรเราต้องใส่ก่อนโอเคนะครับน่าจะบวกเยอะขึ้นอ๋อเดี๋ยวได้มาแล้วพาคุมสโมกเก๋อนะว้าวอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง ไอ้ด่านนี้มีหาคีด้วยนะผู้ชมไหวไหมเนี่ยอู้ยังเอาไม่ลงเลยมีหาคีให้ซื้อด้วยเฮ้ยเกินไปป่าเกมเนี่ยกลับบ้านกันสักหน่อยนะโอเคตอนนี้ค่อนข้างตึงละนะครับนะเราสามารถเอา gem ที่เราได้มาอัปเกรดตรงนี้ได้นะฮะสามารถเพิ่ม speed ตัวเองได้นะครับสามารถเพิ่ม money ได้ โอ้ สบายอะไรอย่างงี้เพิ่มวิ่งก่อนเลย max แล้วเพิ่ม gem ได้เพิ่มโชคได้นะผู้ชมเพิ่มเงินได้ด้วย easy อะไรอย่างงี้นะฮะเอาหมดไม่สนลูกใครนะครับเรียบร้อย ตอนนี้หน่วยเงินผมเป็น QN แล้วนะผู้ชมครับนะและมีคนมาเยี่ยมด้วยนะครับโอ้อะไรน้อง <laughs> มาเยี่ยมพี่เหรอว้าวมีคนมาเยี่ยม2คนกูก็จัด100,000ไปเลยไม่ใช่10,000ไปเลย โชว์เด็กไปก่อนโชว์เด็กไปก่อนน้อง skip เลย skip เลย ว้าว รวยพี่ลวนพี่ลวนคอมน้อง lag หรือเปล่าคอมน้อง lag หรือเปล่าแป๊บเดียวหมดนะฮะ2,300 กว่า Robux กูทำไมมันเร็วจังวะ โคตรจะเร็วเลยพี่ มีไข่ให้สุ่มด้วยที่เนี่ยเดี๋ยวลองดูดินะครับ3 ฟองไปตึงๆนะครับ Attack on Titan อู้ได้อาร์มินมาด้วย 3% อู้บวก300เลยนะจัดไปเด้ แล้วก็มีวัยรุ่นมาขอ game pass กูตึมเลย <laughs> What the fuck อันนี้อะไรวะเนี่ยซามายโอเคอันนี้ยังตีไม่เข้าด่านนี้ก่อนเลย Sword Art Online Sword Art Online โอ้โหก็ยังเอาไม่ลงฮะอาซูนุงอาซูนะอะไรเนี่ยไหนก็ต้องไปด่านไททันก่อนแล้ววะนะครับเข้าไปพี่โอ้โหรถช้ามากนะฮะ กว่าจะตายกูละจะบ้า เราต้องมาซื้อดาบใหม่น้องนะครับดาบโอ้ดาบเล่นโง่คู่ดาบเล่นโง่คู่โคตรเท่ ก็ซื้อตรงนี้นะครับซื้อแหลงซื้อแหลงไงน้อง100B 100B แต่มันซื้อไม่ได้แล้วเว้ยโอเคผมว่าแบบนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะวิธีการเล่นนะครับก็ <laughs> ก็งงๆนะครับเกมมันก็รูปแบบแปลกใหม่ดีนะครับมือก็ใช้ได้นะฮะใครอยากลองเล่นนะครับก็มาเล่นได้นะครับจริงสายฟรีเล่นได้แบบสบายเลยนะไม่ต้องเติมก็ได้นะเหมือนกูแต่กูอยากโชว์รวยไง <laughs> โชว์เติมนะครับนะแล้วก็เราไปนั่งกินมาม่ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมเล่นแบบอนิเมะดีไซน์กันด้วยเด้อไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป